เรื่องพนักงานโรงแรมณโรงแรมแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่บริเวณชายหาดป่าตองในตอนนั้นมีนักท่องเที่ยว4คนได้เข้ามาเช็คอินในช่วงเช้าซึ่งทั้งหมดเป็นนักศึกษาและมาเที่ยวพักผ่อนในช่วงปิดเทอมพวกเขา plan ว่าจะค้างที่นี่2คืนและพอมาถึงพวกเขาได้จองห้องเตียงคู่เอาไว้ซึ่ง1เตียงจะนอนได้2คน รวมเป็น4คนพอดีพอพวกเขาขนของเข้าห้องเสร็จมันก็เป็นเวลาบ่ายกว่าๆแล้วทั้งหมดจึงตกลงกันว่าขอนอนพักเอาแรงก่อนไว้ตอนแดดร่มลมตกค่อยออกไปถ่ายรูปกัน ในขณะที่ทั้ง4คนกำลังนอนหลับอยู่เพื่อนคนหนึ่ง ก็สะดุ้งตื่นแล้วลุกนั่งบนเตียงแล้วก็มองไปรอบๆห้อง เพราะก่อนหน้าที่เขาจะตื่นเขาได้ยินเสียงคนฮัมเพลง อยู่ใกล้ๆหูของเขาแถมเขายังรู้สึกว่ามันมีน้ำหยดลงที่หน้าเขาด้วยเขาตื่นมา เพราะเขาคิดว่ามีเพื่อนแกล้งแต่พอตื่นมาแล้วเขากลับเห็นว่าเพื่อนอีก3คนยังนอนนิ่งกันอยู่เลยพอเห็นเพื่อนนอนหลับสบายแถมมีบางคนก็กรนด้วยเขาจึงเอามือลูบน้ำออกจากใบหน้าแล้วก็สงสัยว่าแล้วน้ำมันมาจากไหนหรือว่ามันจะเป็นน้ำแอร์หรือน้ำที่ซึมมาจากห้องข้างบนกันแน่หลังจากคิดแบบนั้นเขาเลยลุกจากเตียงแล้วเปิดประตูระเบียงเพื่อออกไปดูในขณะที่เขากำลังดูวิวที่ระเบียงและดูคอมเพรสเซอร์แอร์ไปด้วยเขาก็รู้สึกว่าเหมือนมีคนมายืนอยู่ตรงผ้าม่านตรงข้างหลังที่เขายืนอยู่เขาจึงรีบหันกลับไปมองแล้วเขาก็เห็นว่ามีเงาตะคุ่มตะคุ่มยืนอยู่ตรงนั้นจริงๆ เขาจึงพูดขึ้นว่าวิวสวยอยู่นะมึงเดี๋ยวเอามือถือมาถ่ายรูปดีกว่าแต่พอเขาพูดจบทุกอย่างมันก็ดูเงียบจนกระทั่งมีลมพัดมา ผ้าม่านจึงปลิวเบาๆมันจึงทำให้เขาเห็นว่าเพื่อนทั้ง3คน ยังนอนหลับอยู่ที่เดิมในตอนนั้นเขาจึงรวบผ้าม่านออกแล้วก็ไม่เจออะไรเลยเขาจึงรีบวิ่งกลับไปที่เตียงนอนด้วยความที่เขาวิ่งเร็วมันจึงทำให้พื้นสะเทือน จนเพื่อนของเขาตื่นพอเพื่อนตื่นมา ก็พากันคุยนั่นคุยนี่หลังจากนั้นทุกคนก็พากันลงไปข้างล่าง และไปถ่ายรูปริมหาดกันแต่ในขณะที่พวกเขากำลังเดินออกจากห้องและกำลังจะลงลิฟต์ทั้ง4คน ก็รู้สึกว่าได้กลิ่นธูปลอยตลบอบอวนอยู่ในลิฟต์ทั้งหมดจึงมองหน้ากันแต่ไม่มีใครพูดอะไรจากนั้นทุกคนก็ออกไปถ่ายรูปแล้วก็เล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานจนกระทั่งช่วงค่ำทุกคนจึงกลับมาอาบน้ำก่อนเพื่อที่จะออกไปเดินหาอะไรกินกันแต่พอกลับมาห้องต่างคนก็ต่างแปลกใจเพราะที่นอนถูกจัดเป็นระเบียบมาก ทั้งๆที่ตอนออกไปไม่มีใครเก็บห้องเลยสักคน แต่ก็ไม่ได้มีใครสงสัยอะไรเพราะว่าน่าจะเป็นบริการของแม่บ้านหลังจากนั้นทุกคนก็ผลัดกันอาบน้ำแต่งตัวเพื่อออกไปกินข้าวและไปเที่ยวกลางคืนกันต่อทุกคนดื่มกินกันเต็มที่จนกระทั่งถึงช่วงดึกแต่ละคนก็เริ่มมึนๆพอร้านปิดทุกคนจึงพากันกลับห้องและพอไปถึงห้องได้แต่ละคนก็ทิ้งตัวลงนอนแบบไม่มีใครอาบน้ำแล้วก็ไม่เปิดไฟอะไรเลยในขณะที่ทุกคนกำลังเคลิ้มหลับจากอาการมึนเมาเพื่อนคนหนึ่งกลับรู้สึกว่ามีใครกำลังพยายามถอดถุงเท้าให้เขาอยู่เขาจึงบอกเพื่อนไปว่ามึงไม่ต้องถอดหรอกกูเกรงใจแต่พอสิ้นเสียงที่เขาพูดถุงเท้าของเขา ก็หลุดออกไปข้างหนึ่งแล้ว และข้างที่สองก็กำลังถูกถอดอยู่ แต่คราวนี้เขากลับรู้สึกว่ามือที่จับข้อเท้าของเขาอยู่ มันเป็นมือที่ค่อนข้างใหญ่ ซึ่งเพื่อนแต่ละคนก็ไม่น่าจะมีใครมือใหญ่ขนาดนี้ เขาจึงก้มหน้าลืมตามามองที่เท้าแบบคนเมา จากนั้นเขาก็ถึงกับส่าง เพราะเขามองเห็นพนักงานโรงแรมสามคน ยืนอยู่ที่ปลายเตียง โดยพนักงานคนหนึ่งกำลังถอดถุงเท้าให้เขาอยู่ แต่ที่สำคัญพนักงานแต่ละคนกลับมีหน้าตาขาวซีด จนเส้นเลือดขึ้นเต็มหน้า แล้วทั้งสามไม่มีใครมีตาดำเลย ตาทุกคนขาวหมด และพอพนักงานทั้งสามรู้ว่าเขามองอยู่ทั้งหมดก็พากันแสยะยิ้มให้เขาพร้อมกัน ในตอนนั้นเขาตกใจมากและพยายามร้องเรียกเพื่อน